อร่อยยอดเอาอร่อยมากบุ๊เอร์ผมอยากให้บุ๊เอร์น้องมากินกันดูบางคนถามว่าพี่ทำอะไรนี่คือเมนูพิเศษทำาส้กรอกสดมะกีนี้ส่วนประมทั้งหมดก็มี พอกก็หมูยอไก่โจ๊กพอดมันรับห,หนึ่งบ้าหนึ่งผมตาอจะไหวขอฮะทุครับผมใส่รายการออกวนกระทะเหล็กคงจะได้ทำวันนี้เป็นครั้งท้ายครับคงจะแบบว่าคงไม่มีแล้วครับนะครับคงคงเป็นครั้งท้ายแล้วถ้าทำไม่ต้องมาแดกเองนะครับคือ ผมคงไม่ทำแล้วครับทำลงนะขอปาดน้่งปา